มาอีกครั้งนะครับสำหรับการออริชั่นเดอะคอมเมดี้ไทยแลนด์ซีซั่นสนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับอุ่นเดอะคอมเมดี้ไทยแลนด์นะครับแล้วก็แน่นอนฮะอันเดธเดอะคอมเมดี้ครับผมผมอันเดธครับฮัลโหลก็ใจแกร่งจะบ้าเหรอพี่ผมไม่ใช่อันเดธใครครับผมโหนธนากรครับโหนก ไม่ใช่ครับเราอยู่กับสีหนุ่มแน่นอนครับผมผมสีหนุ่มเดอะคอมมดเตียนครับครับผมซึ่งหลังจากที่เราไปที่ภาคเหนือภาคใต้นะครับเราก็ได้ตัวแทนมาเรียกว่ากลุ่มหนึ่งละอ่ะเป็นก้อนหนึ่งใช่หลังจากนั้นสองก้อนรวมกันเป็นกลุ่มหนึ่งใช่ครับครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็บินลัดฟ้ามาขามท่านขามขามขามรือขามครับ ข้ามผ่านช่องแก้มมะละกานะฮะผ่านลุ่มแม่น้ำนายมาโผล่ที่จังหวัดอุดรธานีใช่แล้วครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เชนท่านพาซใตอุดรนะครับผมเพื่อมาหาตัวแทนภาคอีสานนั่นเองใช่แล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ภาคอีสานใช่ไหมเป็นบ้านเกิดสิงหหนุ่มเลยบ้านเกิดผมเลยครับภาคอีสานผมเป็นคนขอนแก่นครับแต่ไปมาอุดรบ่อยบ่อยอ๋อเคยได้ยินมาว่าคนอีสานเนี่ยน่าสงสารนะอ้าวทำไมถึงน่าสงสารเช้าเช้ามาเนี่ยเขาจะเสียใจตลอดเลยยังไงครับ เจ็ดโมงอะไรอ่ะเจ็ดโมงเศร้าแปดโมงแปดโมงเศร้าเก้าโมงเก้าโมงเศร้าเห็นไหมเดินมาก็เศร้าตลอดเลยจะบ้าแล้วพี่คําว่าเศร้าภาษาอีสานเนี่ยมันแปลว่าตอนเช้าอ๋อเออพี่ต้องเศร้าก็เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าอ๋อใช่ไปพี่เข้าใจผิดเอาเป็นว่าภาคอีสานเนี่ยบรรยากาศการออดิชั่นเนี่ยจะสนุกสนานแล้วก็มีน้องๆที่มีความสามารถมากน้อยแค่ไหนเนี่ยัอดใจรอไม่ไหวแล้วไปกันเลยดีกว่าไหมพี่เดี๋ยวอุ่นกับสีหนุ่มเนี่ยจะพาไปดูเลยดีกว่าโอเคฮะ Let's go สวัสดีครับชื่อนายที่สามทองประดับชื่อเล่นชื่อไหมอยู่จังหวัดสุรินนะครับก็มันเป็นความฝันมังเต่เด็กๆครับ ว่าอยากเข้าวงการตลกสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะฮัลโหดีว่าพี่จะมาปรึกษ,ษาว่าตอนพี่อยู่บ้านอะ่ะโบกแท็กซี่ไม่ค่อยจอดเลยยิ้มขนตาหน่อยได้ไหมพระเจ้าหนูก็บินมาบ้า่าใ้ขนตาบินมาก็ะพื่อมากเลยค่ะพี่อ๋อแนะนำตัวให้เรารู้จักก่อนสวัสดีค่ะชื่อเบลเมทาวีธราภาค่ะน้องเบลน้องเบลอยู่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบค่ะยี่สิบมาจากไหนมาจากขอนแก่นค่ะเป็นคนสโกลนครค่ะวันนี้ เอาอะไรมาโชว์ใหน้คณะกรรมการไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะพี่อย่าบอกนะว่ามีแค่ขนตามีคแค่ขนตาจริงๆถามจริงเราต้องมีแบบะะ <Them. S 1> ศิลปะวัฒนธรรมมีความสามารถเต้นร้องอย่างมีอะไรบ้างคะเรามีทุกอ,อย่างเลยค่ะไอ้ยะย่ะถ้าผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะในการออดิชั่นที่ นี้นะภาคอีสานนะฮะเราได้รอบเช้ามาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น30คนนะฮะน้องๆทุกๆคนเนี่ยก็กาลังเข้าแถวรอที่จะไปออดิชั่นด้านในนะครับทุกๆคนตอนนี้นี่ก็มีมากมายเลยผู้ชายผู้หญิงตัวประหลาดตัวประหลดมีหมดเลยนะฮะนี่ฮะแบบนี้ก็มีคนส่งแก๊สก็มีนะฮะส่งน้ําแข็งก็มีว่ากันไปนะฮะพร้อมกันแล้วหรือเปล่าครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วผมต้องพร้อมแล้วเหมือนกันเดี๋ยวถามน้องๆกันพร้อมยั สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับเสียงปรบมือทุกทท่านเลยนะครับมาพบกันอีก1ปีนะครับเป็นปีที่2ซีซั่น2กับคอมเมดี้ครับดอะคอมเมดี้ไทยแลนด์ของเราครับผมแหมรู้สึกว่าดูรับดูคึกคักดีนะครับนุ้ยครับปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วเยอะคือปีที่แล้ว่ผู้สมัครน้อย ครับนะฮะแต่ปีนี้ปีนี้ผู้สมัครเยอะแต่คนดูก็เยอะเหมือนกันเยอะมากครับเรารู้สึกว่าที่นี่เราคงจะไม่ผิดหวังครับมาภาคอีสานนี่ไม่เคยผิดหวังเลยซีซั่นแรกไปไงได้น้องๆเข้าไปอยู่ในบ้านทั้งหมดกี่คน4คน4คนด้วยกันครับทุกคนนี่มีความสามารถล้วนเลยที่เราคัดไปใช่เขามีความสามารถได้หลายอย่างร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้ร้องเต้นเล่นตลกนี่คือความต้องการของเราใช่ครับไปดูซิว่าเขามีอะไรเขาทาอะไรจริงๆรแล้วต้องไปเ ไปศึกษาว่าโลกเขาเรียกว่าโลกโลกเปิดโลกกระทัะว่าสมัยนี้มันมีอะไรยุคดิจิตอลช่วงนี้มันมีอะไรต้องต้องไปให้ทันแต่ก่อนอื่นนั้นนุ้ยครับเราขอแนะนําคณะกรรมการเราก่อนครับ้ท่านแรกนี่นะครับเป็นคนที่ก่อตั้งแล้วสร้างโครงการนี้ขึ้นมาครับตั้งแต่ลงเสาเข็มเลยครับผมคิดมานานครับคิดมา10ปี10กว่าปีครับผมก็พออกเราครับคุณธัญญาโพวิจิตหรือพี่เป็ดเชิญยิ้มครับนี่ครับคนนี้ครับ ครับผมนี่นะฮะเป็นพออยู่ในบ้านเด็กคอมมิวนยนะครับครับผมและอีกท่านหนึ่งครับนี่ครับพี่นตเชิญยิ้มครับนี่เป็นครูใหญ่ในบ้านของเราแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นครูครูสาวสวยน่ารักสอนร้องเพลงร้องเพลงเขาเรียกครูวอยครับผมใครเสียงไม่ดีเข้าไปเดี๋ยวครูเขาจัดการทําให้เสียงดีได้เลยถูกต้องครับครับผมคุณธุรดีอารีรอบครับหรือครูอิงอิงนั่นเองนะครับ ครับผมและอีกท่านหนึ่งครับนี่อาจารย์ของเราเลยอาจารย์ใหญ่เลยเป็นอาจารย์อาจารย์ใหญ่นั่นหมายถึงโรงบาลศิริราชน,นะอยู่ศิริราชน,นะต้องเป็นครูใหญ่กเ็เขาเรียกว่าครูใหญ่ของครูใหญ่เป็นพระอาจารย์เลยก็ไเลยพระอาจารย์เลยครับผมพี่เดอดอกสดาวครับนี่ครับอีกท่านหนึ่งดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเหมือนกันคนนี้<า>เรียกว่าโอ้โหเหมือนจะเป็นพานโรงในบ้านคนไนแต่ว่าเหรอเป็นคนดูแลให้ความมดีเด็กคนไหนที่มีอะไร ปรึกษาแกได้บทสาได้หมดเลยทุกเรื่องเป็นคนอารมณ์ดีด้วยครับผมครูรักครับสัทธาธาทิพย์นะครับครับผมครับผมและตอนนี้ก็อยากจะให้คณะกรรมการเกล่าวอะไรกับเด็กๆสักเล็กน้อยครับครับพี่เป็ดครับให้น้องได้ผ่อนคลายนิดนึงนะครับแล้ววันนี้ดีใจมากน้องๆมากันค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือในช่วง ใจมาสแรกของช่วงเช้านะครับในช่วงเช้าก็มากันลักษณสามสิบกว่าคนแล้วผมว่าวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยงภาคไปสารสนุกแน่แน่งั้นเด็กๆทุกคนที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาอดิชั่นแล้วอยากจะบอกเด็กทุกคนว่าโอกาสมันเปิดแล้ววันนี้เมื่อโอกาสเปิดให้น้องๆทุกคนเด็กๆ,ๆทุกคนแล้วฉะนั้นต้องทําโอกาสนี้ให้เต็มที่การจะทําโอกาสนี้เต็มที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรก็คือหนึ่งต้องทําเวทีนี้ให้มันสนุก ทำให้เวทีนี้แห่งความสุขถ้าเราทําเล่นด้วยความสุขด้วยความสนุกทุกอย่างมันจะตอบโจทย์เราได้เองว่านั่นคือคุณอาจจะมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของเดอะคอมเมดี้ไอความสุขที่คุณจะได้รับจากการกระทาของคุณมีโจทย์ที่ครูกําหนดไว้แล้วการร้องเพลงนะครับต้องชัดเจนการเต้นต้องชัดเจนนะครับ การศริลปะวัฒนธรรมที่มีต้องเอาโชว์ความสามารถพิเศษสิ่งแรกอยากให้เด็กๆได้โชว์ความสามารถพิเศษของตัวเองไว้ก่อนต่อไปท่านหนึ่งนะครับครูใหญ่ในบ้านของเรานะครับปาโนท์ชนยิ้มครับกําลังจะบอกทุกคนว่าขึ้นมาบนเวทีตรงนี้ตรงที่คุณตีคุณนุนยยืนอยู่เนี่ยอย่าตั้งใจให้มันตลกผมไปมาหลายๆที่เห็นหลายๆคนขึ้นมาตั้งใจทําตลกเลยผมไม่ให้ผ่านเลยผมไล่กลับบ้านหมดคุณทําแบบธรรมชาติของคุณอะ แค่คุณหล่อคุณไม่ตลกเรื่องตลกพอเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเราทําให้ตลกได้คุณมีศิลปะวัฒนธรรมแต่คุณไม่ตลกเดี๋ยวเรามีคุณเด๋อดอกสะเดาสอนให้คุณตลกได้หรือคุณมีเสน่ห์คุณไม่ตลกเลยศิลปะวัฒนธรรมไม่มีเลยเดี๋ยวเราเลือกคุณเข้าไปอยู่ในบ้านเดี๋ยวเราสอนสิ่งที่คุณขาดขอให้คุณมีมาหนึ่งอย่างใน4ี่อย่างที่เราต้องการอยากได้แค่นั้นแอะแล้วครับยมเออแอะนะครับไม่ย่างนี้ซะด้วยครับผม ท่างด้านเสียงร้องมั่งนะฮะครูอิงอิงครับมีอะไรจะแนะนําครับน้องๆที่จะมาร้องเพลงก็งต้องมีแน่นอนวันนี้ครับเชนครับค่ะก็อยากจะให้กําลังใจนะคะสําหรับน้องๆที่วันนี้จะได้ขึ้นมาบนเวทีนี้อยากให้ทุกๆคนทําอย่างเต็มที่นะคะด้วยความสุขอย่างที่ทั้งท่านพออและครูใหญ่ได้บอกไปนะคะส่วนคณะกรรมการและพี่อิงอิงเองก็อยากจะให้กําลังใจแล้วกันนะคะว่าขอให้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีที่สุด ของน้องๆทุกๆคนขอให้ทําได้อย่างเต็มที่ของน้องๆสุดเต็มที่ค่ะพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับน้องๆถ้าหมดเวลาอย่าลืมนะครับถ้าเกิดหมดเวลาจะมีเสียงแบบนี้ครับฟ้าจะผ่าลงมาครับผมนะครับแต่ถ้าคุณมีเสน่ห์ต่อให้ฟ้าผ่าเราก็จะบอกเอ้ยเอยผมขออีกหน่อยเล่นต่อได้หรือครูหิงบอกขออีกนิดนึงคุณเป็ดบอกขออีกหน่อยก็มีสิทธิ์เล่นต่อครับผมแต่ถ้าพวกเราไม่มีเสียงพอฟ้าผ่าปุ๊บ ไม่มีเสียงเราท่วงติงเลยเลยคุณก็ถือว่ากลับไปสลบข้างล่างได้เลยฮะเดี๋ยวมาพ่กนี้อีกได้ครับผมไม่ได้ลองดูดิดนี้พร้อมไหมครับพร้อมเลยหน่อยหดังเลยพร้อมหน่อยพร้อม้ไหมดีมากหนักแน่นเอาห้าคนแรกนี่รออยู่แล้วครับผมอ่าเพราอว่าคนแรกก่อนเลยคนแรกก่อนเลยนะครับผมมีความสามารถพิเศษการเป่าขลุยครับเป็นไง ไม่ธรรมาดาอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่ผมจะนํามาโชว์ในวันนี้นะครับก็คือความสามารถในการร้องเพลงนะครับที่จอดแพ้คอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ผมมีอีกหนึ่งอย่างมาโชว์นะครับอันนี้คือเป็นของสูงเลยนะฮะะขาจะมาทาเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่วิกธรรมดานะครับมันเป็นวิกอะไรครับมันเป็นวิกของพี่แท่งนะครับศักดิธิ์แท่งทองใช่ครับเป็นวิกศักดิ์สิทธิ์พอได้ใส่วิกเข้าไปแล้วเสียงมันจะเปลี่ยนเลยนะฮะเหรอครับใช่ครับเป็นวิกวิเศษวิกศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วถ้าใส่แล้วมันจะเป็นคนแก่เลยนะคะเสียง ันนี้ไม่เชื่อก็ห้ามลบหลู่นะคะอัสลับท่านที่มีของนะคะอย่าลองกันเลยนะคะสลับการแสดงโชว์ชุดนี้นะคะห้ามลองของเป็นขาดนะคะ,ะ,คะสลับสตรีมีคันนะคะก็ลาไปเก่าข้างนอกเลยค่ะห <c oughs> ันไปถึงท้องนี่แหละนะคะ <c oughs> <c oughs> สวยๆสวยๆอย่างนี้แล้วใครจะชนไว้เล่าหน้าตาดูดีอย่างนี้สมควรต้องเรียกไอ้สวยไอ้เล่าใช่ไหมั่ะ <c oughs> แล้วตัวนี้หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสุชานันบุญเลิศค่ะช่อเล่นยี่สิบปีค่ะช่อเล่นน้องนันค่ะน้องน,นันตะกี้น้องนันไปร้องเพลงสวยๆอย่างนี้ต้องเรียกไอ้สวยเล่าใช่ไหม <c oughs> คืออะไรอ่ะพี่งงอ๋อคือเป็นโชว์ร้องสดนะคะ <c oughs> เตรียมคู่ไว้แล้วคู่ไม่สบายกันทันค่ะชูร้รักมากเลย,เ,<อ>ยเล่นเองค่ะคือจริงๆเราเตรียมคู่มาจะขึ้นเป็นคู่มีลูกคู่ปรากฏเพื่อนป่วยชิงกันทั้งนั้นเล,เล่นเองเลยากใจวับเดือนให้ด้ดดคคอออยยเเตืืนนใหูหแมเพลงนี้คนแต่งก็แต่งไว้ดีมากนะ คนแต่งมันแต่งไปดีมากนะเพลงนี้ใครรู้ชื่อค,คนแต่งไหมใครเป็นคนแต่งน้องร้องเพลงรู้ชื่อคนแต่งไหมลูกคุณครูโนต้ตเชิญยิ้มค่ะอ่ะผมด้วย <c oughs> คนแต่งเพลงนี้หน่อย And then the hero comes along with a strength to carry on And you can you feel a s i d h and you know you can survive So when you feel l i k e a r t Hero you. อันนู้นขอมิวสิกนี่นคอันบได้เตรีมยมยองมาเลยมาเตะตัวแลวหัวใจอ่าเพลงอะไรจ๊ะร้องเลยก็ได้เดี๋ยวจังหวะเขาตามน้องเป็นสาวคนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้เต้นนวล me <laughs>